สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรู้ดวงกับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ในคลิปนี้เรามาดูดวงสำหรับคนเกิดปีจอหรือปีหมากันว่าในรอบปี 2568 ปีมะเส็งธาตุไม้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะเริ่มกันที่คนที่เกิดปีจอธาตุไม้ปี 2537 นะคะ จะมีอายุ 32 ปี บ่งบอกว่า คุณจะได้รับสิทธิ์และประโยชน์สำหรับสิ่งที่มาในปีนี้ จะมีการมาแย่งชิง แต่คุณจะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ และผลประโยชน์นี้นะคะ มาจากความสามารถของตัวคุณนะคะ ในการที่คุณจะเรียนรู้และปรับกลยุทธ์เพื่อให้เข้าสู่ผลประโยชน์สำหรับตัวคุณ และผลประโยชน์นี้จะไม่มีใครได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ หากคุณไม่ละความมานะพยายาม และทำออกมาให้ดีที่สุด เรียนรู้และพยายามทำให้เกิดผลประโยชน์ คุณจะไม่เสียอะไร มีแต่เป็นฝ่ายได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณปรับกลยุทธ์ด้วยความคิดไอเดียของคุณจะสร้างผลประโยชน์สำหรับตัวคุณ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ อย่ายกตนข่มท่าน หรืออย่าไปพูดทำให้คนเขาเสียเซลล์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นผลที่ทำให้ตัวคุณดูแย่ และจะกลายเป็นผลตอบรับที่ไม่ส่งเสริมสำหรับตัวคุณนะคะ มาในส่วนเรื่องของคนที่เกิดปีจอธาตุไฟปี 2549 นะคะ คุณจะมีอายุ 20 ปีนะ คุณสำหรับคนที่เกิดปี 2549 เมื่อคุณอายุ 20 ปี เป็นคนธาตุไฟ จะได้รับมรดกนะคะ จะได้รับทรัพย์สิน ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนหยิบยื่น ทรัพย์สมบัติให้คุณ จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ อันนั้นเป็นเรื่องที่ จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์นะคะ ถ้าไม่ได้รับทรัพย์จากมรดก คุณจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้คุณเนี่ย ได้ทุนการศึกษาก็ดี ได้บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นเรื่องของการแข่งขัน คุณจะได้รับตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นหนทางและประโยชน์สำหรับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นความภาคเพียรความมานะพยายามไม่ได้ทำร้ายใคร ถ้าคุณสู้คุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกับ ตัวคุณเองและตอบแทนกับคุณเหมือนกับตอบแทนกลับมาที่คุณอย่างแน่นอนนะคะ คราวนี้เรามาดูสำหรับคนที่เกิด ปีจอธาตุดินนะคะ ปี 2501 นะคะ อายุ 68 ปีนะคะ ก็จะหมายถึงคุณจะ ได้รับ ผลประโยชน์นะคะ จาก สิ่งที่เป็นข้อมูลทางด้านของเอกสารและสัญญา ถ้าปีนี้คุณเคยทำประกันชีวิตหรืออะไรไว้นะคะ หรือเป็นเงินในระยะยาวที่คุณจะได้ดอกเบี้ย มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นมานะคะ เป็นผลประโยชน์ที่คุณจะได้นะคะ จะได้ด้วยเหตุผลแล้วแต่เป็นเรื่องที่คุณจะได้รับทรัพย์นะคะสำหรับคนรวยหรือคนจนก็ได้รับทรัพย์ตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่าทรัพย์จะมากจะน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณจะได้รับผลประโยชน์นะคะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เกิดปีจอธาตุดินนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อคุณได้รับทรัพย์มันจะมีเรื่องของเอกสารและสัญญา ตรวจสอบดูแลให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นจะทำให้คุณเสียโอกาสอื่น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดและไตร่ตรอง เงินจะเข้ามาหาคุณ โดยที่ตัวคุณเองเนี่ยสามารถบริหารและจัดการได้นะคะ ได้เป็นเงินก้อน เพียงแต่คุณทำยังไงให้เงินก้อนนั้นอยู่ ดูแลสำหรับตัวคุณได้ก็พอนะคะสำหรับคนที่เกิดมาในปี 2501 นะคะ มาที่ 2513 สำหรับคนเกิดปีจอธาตุทองนะคะ คุณจะเป็นคนที่เป็นจุดถ่ายเทของทรัพย์นะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้รับทรัพย์ หรือ สิ่งที่คุณอยากได้ อยากขายที่ดิน อยากทำอะไร คุณจะเข้าสู่จุดประสงค์ แต่ถ้าปีนี้ลงทุนที่ดินและคาดหวังว่าจะขายให้ได้กำไร มีโอกาส แต่ต้องรีบขายภายในปีนี้ ถ้าหลังจากนี้ไปอาจจะต้องทิ้งยาวนะคะ อาจจะกว่าจะได้อะไรมาค่อนข้างยากและช้า ได้กำไรไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของ เสือปืนไวไปเร็ว ดีที่สุดแล้วก็มาไวนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องการเงินแหล่งที่มาของทรัพย์สินรายได้ของคุณเป็นเงินเข้าออกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณไปจุดเข้าออกความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายต้องพึงระมัดระวังนะในเรื่องของการตัดสินใจในด้านของการลงทุนสำหรับคนที่เกิดปีจอธาตุทองปี 2513 แล้วมาต่อที่คนที่เกิดปีจอ 2525 นะคะ จะมีอายุอยู่ที่ 42 ปีนะคะ คนเกิดปีจอ 2525 นะ ปีนี้เหมือนกับคุณจะลงทุน หรือคุณคิดอยากจะทำอะไร ดูเหมือนกับว่าทรัพย์สิน ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ที่คุณมองว่าการลงทุนจะสร้างทรัพย์สิน อาจจะเป็นแค่ระยะสั้นและจริงๆแล้วการลงทุนนี้ไป ที่คุณมองเหมือนดูสวยหรูจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะคะ กลายเป็นตัวคุณเนี่ยเป็นฐานทรัพย์ผลักดันตรงนั้น สุดท้ายคุณอาจจะคว้าน้ำเหลวต้องไต่ตองคิดให้รอบคอบก่อนการลงทุนและตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรคิดไต่ตองและความเหมาะสมด้วยนะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ ดูเหมือนจะดีแห่กันเข้าไปสุดท้ายอาจจะเสียหมดนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นหัวตัวด้านบนอาจจะได้แต่อาจจะ ได้แล้วคุณไม่พอใส่เข้าไปอีกคุณอาจจะเสียก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆสำหรับคนที่เกิดปีจอในรอบปี 2568 คุณจะได้เป้าหมายตามที่คุณคิดและสมหวังนะคะ คุณจะเป็นพื้นที่ทรัพย์ของปีที่มา แต่ทรัพย์ที่ได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์จากเงินทอง ทรัพย์จากการลงทุน ทรัพย์จาก สิ่งที่ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือและผลักดันนะคะ ให้คุณได้ รวมจนถึงทรัพย์จากสิ่งที่ อยู่ในการคาดหวังของคุณ เพราะฉะนั้นโอกาสคุณได้ เพียงแต่ว่าคุณจะรับโอกาสนี้ได้มากน้อยแค่ไหนต้องอยู่ที่จังหวะและโอกาสสำหรับดวงวันชะตาที่คุณเกิดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เป็นคือตำแหน่งปี ซึ่งบ่งบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเป็นตัวผลักดันที่จะได้รับไหมนั่นอยู่ที่ดวงชะตาของคุณเพิ่มเติมไปนะคะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆว่าถ้าคุณอยากมีทรัพย์อยากจะได้อะไรนะคะ โอกาสมาคุณก็ต้องคิดว่าสิ่งนี้ จะมีโอกาสแค่ไหน อาจจะเป็นแค่ข่าวมานะคะ ข่าวที่มา ดีหรือไม่ดีนะคะ ความเป็นไปได้แค่ไหน การคาดหวังเป็นสิ่งที่ดี แต่คาดหวังจนเกินงามมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคและปัญหาในอนาคตได้นะคะ เอาเป็นว่าสรุปนะคะสำหรับนักษัตริย์ทั้ง 5 ธาตุนะคะสำหรับนักษัตริย์จอก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดี แต่อยู่ที่ว่าดวงคุณจะได้หรือไม่ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องคนรู้ดวงด้วยนะคะ มีคำถามอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ